สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่แอ๋วพามาเบิ่งวิธีเพิ่นยกเล้าทางหลังเด้อค่ะเด้อ โดยที่เราบ่ต้องม้างยกทั้งหลังเลยค่ะพี่น้อง
เสียใจ
พู้นน่ะ นี่เพิ่นยกขึ้นจนสุดแล้วค่ะ อันนี้คือการถมแล้วถมเพื่อหยังตา ถมเพื่อหยังเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปใต้ขึ้นไป
โอ้ถมเพื่อเฮาสิเลื่อนขึ้นมาแม่นบ่
แม่นแม่น
นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นยกขึ้นเบิดทั้ง6เสาเลยเด้อค่ะนี่เด้อ เพิ่นชักลอกขึ้นนี่ค่ะ แมวใหญ่เหล่าเมื่อวานใหญ่โอ่งมื้อนี้ใหญ่เหล่าเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานใหญ่โอ่งมื้อนี้ใหญ่เหล่า นี่ค่ะเพิ่นยกขึ้นทั้ง6เสาแล้วเพิ่นสิถมแล้วเพิ่นสิย้ายไปพุ่นค่ะย้ายไปทางอันทางพุ่นค่ะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสานี่สูงประมาณจักเส้นเนี่ยตา
1.50 เมตรครับ
1.50 เสาสูงประมาณ1.50 เมตรค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็สิย้ายไปค่ะ มาเบิ่งวิธีการย้ายเล้ามันสิเป็นจั่งใด
ต้องให้แน่เด้อติดต่อจ้างให้แน่
ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าช่อง YouTube เลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ช่อง YouTube เลยเพื่อมีคนสนใจย้าย
ลูกเคยเป็นหัวหน้าว่าซะ
ฮะ
ว่าที่ลูกเคยเป็นหัวหน้าว่าเสีย
มาได้ก็ตา
ว่าที่ลูกเคยเป็นหัวหน้าว่าเสีย
<laughs>
ก็จะยกให้ลูกเขาต่อไป
โอ้ยมันจะเข้าใน YouTube แล้วนะตายตายตายปิดก่อนปิดก่อน นี่ค่ะพี่น้อง เล้าแมวสูงจากพื้นดิน1.50 เมตรเด้อค่ะ เป็นเสาปูนเนาะค่ะเนาะแมวสิย้าย บ่อยากม้างเพิ่นว่าคันม้างแล้วมัน ไม้มันสิพังเบิดไหมค่ะเพิ่นว่า ย้ายดีกว่า คันม้างเล้านี่ เวลาประกอบอาจจะบ่ได้คือเก่าจ้ะ เวลาประกอบอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม
บ่ได้จักอย่าง ไอ้มันไอ้เนี่ย อย่างของมัน ดิน
เพิ่นกำลังจัดแต่งสิเลื่อนเนาะค่ะเนาะ
เอาไว้เนาะ
กำลังจัดแต่งสิเลื่อนค่ะ
ยาแก้กระใส จะไปก้นใส่ขาลอกหลายแล้วย้ายไม่ต้องใส่ขาลอกผมนี่อะไรเนี่ย
โชคนี้โชคโชค
ลูกลาบ
นี่ค่ะพี่น้อง วิธีเพิ่น นี่ยกเราเป็นหลังใดนี่แหละจ้ะ ได้ยินแต่ในตำนานนี่คือของจริงเลยพี่น้องของจริงจ้ะ <laughs> ยกเราทั้งหลังของจริงจ้ะ เอ้ยายพูดถึงว่ามันลอยแดงได้หอดหกเสาในเวลาเดียวกันผู้ใดเจ้าพวกเจ้าดึงขึ้นจากไส
ดึงขึ้นมาดิ
ได้ป่ะนะเอาตัวนี้ไปทางนี้
ดึงตัวนั้น เล็กตัวนี้มันดึงตัวนี้
โอ้ เพราะว่าเขาก็งงอยู่มันลอยแดงใดวะ
เดี๋ยวลำนั่นไป เดี๋ยวมันจะหัวซักอยู่เนาะละ ว่าผมมีห้องอยู่
เอาเขาก็ไม่ได้ลงยกลงเลยมันบ่เนี่ย ปาด
ท่านยก ท่านเจ้ายกให้กัน
ปาดสอบเขาว่าได้ลงเลย
เจ้ายกให้กันยกเราเนี่ยต่อเลย
คันยก <laughs> คัน ปาดโทษพี่น้องสอบเขาอยู่เทิงเล่านี่เพิ่นบ่ได้ยกลงจักสอบเด้ค่ะ บ่มันยกแตะเหล่าซื้อเด้อค่ะเนี่ยยกเขาไปนำเด้พี่น้อง
จ้างมันยกเล่าแล้วจ้างยกเขาที่
อ้ายเขาเพิ่นบ่ได้ยกลงเลยจ้ะเขาอยู่ในเหล่านี่ แมวสิพาเบิ่งเด้อค่ะ พาเบิ่งนี่ยกเหล่าของจริงถ้าเกิดมาเขาเคยเห็นนี่ค่ะเขาบ่ได้ถ่ายคลิปก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ นี่ยกเหล่าของเจ้าของเลยจ้ะเนี่ย
นี่ได้ออกคลิปเลยไปเนี่ย
ยกเหล่าจากหมองนี้ไปหันประมาณ20เมตรได้บ่ยาย
ได้บ่ ได้
20เมตรค่ะพี่น้อง 7,000 บาทค่ะเพิ่นว่า
5 เมตร 2 เซน
25 เมตร 2 เซนว่าซั่นค่ะ จากนี้ไปหัน25 เมตร 2 เซน ในราคา 7,000 บาทเดี๋ยวแมวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ หน้าจอเด้อค่ะผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาเลยเพิ่นอยู่บ้านแทนชัยภูมิแม่นบ่ยาย
จ้าบ้านแทน
บ้านแทนชัยภูมิ
จ้า
เดี๋ยวแมวสิขึ้นเบอร์โทรโชว์ไว้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ลาก็รับ
ผู้เพิ่น ต่างจังหวัดรับบ่เนี่ยยาย
ฮะ
ต่างจังหวัดรับบ่
เคยไปเฮ็ดฮอด
ไปอีกไหม
ไปไป
โอ้ต่างจังหวัดก็รับเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่เอาสิขึ้นเบอร์โทรให้ เดี๋ยวแม่เอาโพสต์คลิปเลยสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ค่ะต่างจังหวัดก็รับเด้อค่ะ นี่ค่ะเฮียนเป็นหลังเพิ่นก็ยกได้
ประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยพี่น้องเอ้ยสำบายหลาย
บ่ต้องไปการนะ
สำบายหลายสำบายหลาย นี่ค่ะ เล่าหลังนี้คันม่างเนี่ยค่าม่าง 2,000 พุ่นเด้อค่ะเนี่ยแล้วมาประกอบใหม่อีกชิ้นส่วนอาจสิบ่เหลือเท่าเดิมแต่ว่าเฮายกไปเสร็จสับมือเดียวแล้ว 7,000 บาทแต่ว่าราคานี่มันสิแล้วแต่ระยะไกลๆเนาะค่ะเนาะ ราคา
อัตคัดเนาะ
ค่ะ
หลังนี้มันอัตคัด
มันใส่รอดนี่มัน
มันบ่กว้าง
ค่ะ
แต่ที่กว้างๆโล่งๆสบายก็ราคาคุยกันได้
จ้าโอเคค่ะ
เอาเป็นบ่
นี่ค่ะเพิ่นสิจุเพิ่นสิเลื่อนเบิ่งเพิ่นสิเลื่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ยันหักติ เลี้ยงไม่ซองตัวยันหักว่ะ
เอาหมอนบ่เสือหมอนลงใต้
เป็นมอนใต้ติ
อันใดพี่นางอันเล็กๆกันตี เออเป็นกว้างๆ
ค่ะ ทุกด้านต้องเสมอกันนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ได้บ่
ไม่ซ่อนนะ
นี่ค่ะเพิ่นกำลังสิชักลอกนะคะ ชักลอก เพิ่นดึงค่ะนี่ดึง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  นี่ค่ะ กำลังชักลอก
เดี๋ยวมันมองไว้หลังนี่เดียว
นี่เพิ่นกำลังชักลอกเนาะค่ะ ชักลอกเพิ่นสิดึงเลื่อนมาเลื่อนมา นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังเลื่อนมาค่ะ นี่เพิ่นดึงจากนี่ ไปนี่ไปนี่ นี่ค่ะเลื่อนมาแล้ว เลื่อนมาค่อยๆไม่เอามามันบ่ทันได้เลื่อนมันเลื่อนแล้วตัวเนี้ย อึ๊บ
ไม่บังครับไม่บังกระตาไก่ แกค้างมาไว้เดียว
นี่ค่ะเพิ่นชักลอกมา นี่ค่ะพี่น้องมันก็ค่อยเลื่อนมาเนี่ยค่ะ ค่อยๆค่อยๆเลื่อนมาเนี่ยค่ะ ที่เลื่อนมาตามแรงที่เขาดึงเนาะค่ะ นั่นค่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นมันขยับบ่ค่ะ นี่ ฐานเสาขยับมาเรื่อยๆค่ะเห็นบ่ มันจะขยับมาเรื่อยๆ เนี่ยกำลังเลื่อนมาเลื่อนก็เรียกว่า
บ่แม่นเจ้าของไข่หมองนั้นแม่เคยหมองตีน
ฮะ เห็นอยู่เนี่ยตีน
เบิ่งข้างหลังข้างข้าง
ยังว่าแม่เอาเกิดมา50กว่าปีเขาก็เห็นนี่ค่ะเขาก็เห็น <laughs> ได้เห็นแต่ใน YouTube ของจริงนี่เพิ่งเห็นได้อค่ะพี่น้อง น้องอันบ่มีวาสนาได้เห็นน้องอันนั่นน่ะตื่น นอนบ่ตื่น
โอ้เงี้ยไปหน้าหรือเป็นหยัง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆจะค่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่อยๆเลื่อนมา
โอ้เจ้าวินกิ่งสังเล็กต่อสองนี่ ตีนี่ตีผู้เฒ่าเนาะ ตีกันข้อนั่นนะโอ้บุญมาเลย
นี่ค่ะเห็นบ่เห็นมันเลื่อนมาบ่ เห็นตีนเสาบ่พี่น้องเห็นตีนเสาเลื่อนมาบ่เนี่ย นี่ค่ะ ตีนเสาค่อยๆเลื่อนมา นี่เพิ่งจะเอาลูกกิ่งใส่ เอาแทงกลมๆใส่ให้มันเลื่อนมาเรื่อยๆเด้อค่ะนี่เด้อ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่มันก็ค่อยเลื่อนไปเลื่อนไปจ้ะ นี่ ผู้ดึงชักลอกทั้งบนก็ดึงไป นี่ค่ะเห็นได้ชัดบ่ มันจะกิ่งตามเหล็ก นี่ค่ะ มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่เวลาเนาะค่ะมันต้องใจเย็นๆงานนี่งานละเอียดค่ะ งานละเอียดต้องใจเย็นๆ
เอาไม่ต่างหงเลยนะ
จ้ะ
เรื่องอันนี้ที่มันรวดว่า
นี่ค่ะคุณน่ะเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆจ้ะเห็นนะ เห็นตีนเสาพี่น้อง นี่ค่ะมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ เพิ่นจะเอาแทงกลมๆ เล็กแทงกลมๆใส่
ไปเลย
ก็ไม่นะไว้ทั้งหมดไว้โซ่พี่
ถ้านี่ต้องเป็นไม่บาง
นี่ค่ะพี่น้องเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เห็นปะเห็นตีนเสาเลื่อนปะค่ะ ผู้หนึ่งเป็นผู้ดึงชักลอกไปเลื่อนไปเลื่อนไปค่ะ ผู้หนึ่ง
ตอนน้องน้องบอยเอาไม่
นี่ค่ะมันเลื่อนไปนะ นี่ค่ะพี่น้องมันเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปตามลูกล้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเลื่อนไป ผู้หนึ่งชักลอกผู้หนึ่งประคอง นี่ค่ะ ก็ค่อยเลื่อนไปพุ่นมาตั้งไกลเลยพี่น้องมาแล้ว มาไกลแล้วประมาณ 2-3 เมตรแล้วนะพุ่นอันขวบเก่ามันอยู่พุ่น นี่มันเลื่อนมานี่
นี่ผมเสียว ไปเลยไปเลยเจ้าอ่ะ
มีคนประคองไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมเห็นว่าเห็นมันเลื่อนไปว่าพี่น้อง ถ้าเกิดมาแม่เพิ่งสิเห็นนี่แหละนะเกิดมาจน50กว่าปีแล้วเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยจ้ะปกติเห็นเบิ่งใน YouTube คือกัน ก็เคยเห็นของจริงค่ะนี่ของจริงอะค่ะ อันนี้ของจริงของจริง
แม่นี่เสีย
พี่น้องเห็นปะ มันก็ค่อยขยับขยับไปค่ะ เวลาคนชักหลอก
บ่หักไปหักไปแล้ว ไป เลี้ยวเลยบ่ตัวนี้ เลี้ยวเลยไปข้างโก้ละเลี้ยวสั้นมันละ
ให้มันดึงซอยนะ
<laughs> นี่ไม่ชอบนี่แม่บังลา
ไงวะไหนที่
<laughs>
ถูกไงวะ
มันหักก็พี่เลย
อย่าไปไก่เพิ่นอย่าไปไก่เพิ่น
ไปข้างหลังเลยหักพี่ละ
นี่ค่ะเห็นว่าเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วนั้นค่ะเห็นว่าพี่น้อง
มันต้องเจิดละเมื่อไปบนหลังวะ ไปบนหลัง เดี๋ยวมาแล้วล้อลงไม่บางแล้วนะไป
นี่ค่ะมันจะ เอาแทงเหล็กใส่ไปเรื่อยๆเพื่อมันเลื่อน นี่ค่ะ
ไปบนหลังวะ
นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเนาะค่ะนะ
ว่า
เสียงยังวะ
ร้านน้ำมันคือหรอ หนูตกใจ
นี่ก็นั่นเดียวนะโตคงกับพวกไว้แล้วเราที่เราแซมเนี่ย
ส่วนนะผู้ชักลอกก็ชัก ดึงชักลอกไปค่ะ เป็นที่เลี้ยวเขามุมเลยเด้พี่น้องเนี่ย
ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเลี้ยวเขามุม
เลี้ยวเขามุมมันเฮ็ดจังได
บอกไป เอาแล้ว แต่ว่าไอ้ผมว่ากินอะไรเรียกว่าสิบต่อนะแรกสิบต่อนะต่ำต่อนะ
เดี๋ยวลุงเอาทำนี่เลยก่อน
ครับ
ไป
นี่หาบาง
นี่ค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ แล้วสิเรา <coughs> นี่ค่ะ เลื่อนมาเพิ่นหักใส่มุมเนาะค่ะเนาะ เลื่อนมาจากคนมาใส่นี่
บ่ระยะให้ธนาคารเดิน
นี่ค่ะ เพิ่นชักโลก นี่ค่ะชักโลกมา
เดี๋ยว
ยังไง
เอาเรื่อง
ครับ ผมบอกแล้วทางแกะไปผมบอกแล้วนะ ผมได้แล้วผมเอาที่ครับนี่ละ ไม่ยาวช่วงนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะ มันยาวมันจ่อแล้วนะ ตัวนี้พอสั้นๆ เอาไว้ก่อน
ไม่ต้องมาหรอก
เป็นไรอ่ะ
อ๋อนี่ดีอ่ะ ไป
ไม่ใช่ทำยาสอง
แกอีหยังก่อยาย
ปั่นลม
เขาเอิ้นเขา
อันที่ลงมา
มองขอบมันแม่นบ่
แม่นอารมณ์ของมันลม ขึ้นบันไดขึ้น
ตรงๆมาที่เดียวไป ตรงๆมาก่อนเดี๋ยวตรงๆมาเลยทั้งสองทางเลย มานี่
เขาไปตีเบียง
ที่เราคุณมุนนะพี่เอก
โอ๊ยตายรถ
นั่นน่ะ
เอาให้แก ไอ้แก้ว
ยายเอานี่ไปผัวกันเถอะ
ไปละมาอีกเด้อ
เอาเตี้ย
ว่า
ผัวสิบ่ว่าเตี้ย
บ่ว่ามา ให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นดึงเหล้า เอาให้กำลังใจแม่แอลก็ได้ว่ามา มาเบิ่งซอยกันด้วย เป็นใดก็บ่ได้ตีด้วย
ค่อยลืมค่อยลืม มันกำลังชักหลอกแล้วพี่น้อง นี่สิเอาเข้าซ่องแล้วค่ะเด้อ เอาเข้าซ่อง
บ้าน
อันนี้ก็มาถึงหม่องแล้วจะเรียบร้อยแล้ว ที่ เมื่อนี้แมวให้มาเบิ่งวิธีการเพิ่นชักลอกเพิ่นย้ายเล้ามาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แมวกับน้องอันในเด้อค่ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ